เป็นโรคไต
เหลือแค่15ค่ะ เข้าระยะที่5แล้ว
ปวดจนหลังนั่งไม่ได้ก็กินไปมันก็หายปวด
ค่าไตก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
แม่ชื่อเหลือนทองไซ อายุ 90 อาชีพขายก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวที่เพชรบุรี เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายแล้วก็มาอยู่กับลูกที่สระบุรี
ชื่อย้อย เป็นลูกของแม่นะคะ ตอนนี้อายุ53ปี
แม่มีปัญหาเริ่มแรกก็ คือเป็นลมไม่สบายก็ให้ลูกสาวรับมาอยู่สระบุรีสัก 2-3 ปีมีอาการไม่ปกติคืออะไรหัวใจตีบก็ไปทำใบพัดมา3 เส้น พอไปทำมาแล้วอยู่ไปอยู่ไปมันปวดจนหลังนั่งไม่ได้ก็ต้องใช้พิงใช้หมอนต่อพิง มาปวดเท้า ชักไม่ดีก็ไปหาหมอ
เท้าตอนนั้น
หมอบอกว่าเป็นโรคไต ก็ปรึกษาลูกว่าทำยังไงเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นโรคไตเขาจะมีอาหารเสริมทีแรกเขาก็เอามาให้ดูก่อนลองกิน 3 เวลาเลยทีแรกกินเช้ากินกลางวันกินเย็นโอ้กินไปมันถูกอ่ะมันก็หายปวดพอนั่งได้ตามเท้านี่นะมันก็ไม่ปวดดีขึ้นมาก
ก็คือแกน็อกก่อน แล้วพอไปทำหัวใจ3เส้น กลับมาแกก็ปวดหลัง พอปวดหลังก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อน
ถ้าเจ็บก็ไม่ต้องเดินเอามานี่มานี่มานี่ มานี่จับนี้จับนี้
โดนใครโดนเอวแต่ไอ้
จับทำไมหนูก็จับอยู่นี่ไม่หลง อ๋ออย่าจับก่อนเหรอ
ใครจับ
ใครทำมา ยังไม่มีใคร อ๋อ
ตรวจค่าเลือดลงมาเขาก็พามาหาหมอโรคไตเขาบอกเป็นโรคไตเหลือแค่15ค่ะระยะเขาบอกเข้าระยะที่5แล้ว ก็เลยคุยกันกับพวกพี่ๆว่าทำไง ก็เลยปรึกษากันว่าพอที่ซื้อได้ไหมพอดีพอซื้อได้ก็ซื้อให้แม่กิน ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็คือ
มันค่อยๆนั่งได้นะ
ใช่ค่อยๆนั่งได้ตอนแรกนั่งไม่ได้เลยขาแข้งอะไรก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้น หายใจเองได้ดีขึ้นค่าไตก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนหมอบอกว่าให้มาปีละครั้งเลย
ตอนที่ทานนี้ชอบรสชาติไหมครับ
รสชาติได้ดี
แล้วจาก GFR 15 นี้ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่
เป็น 35ค่ะ
กี่เดือนครับถึงขึ้นมา
ก็คือ3เดือนขึ้นนะแม่นะ3เดือนขึ้น
เดือนรู้สึกว่าแข็งแรงค่ะไม่เหนื่อย
เดินได้สบายมากเลยตอนนี้
เดินได้เข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรได้สบายไม่ต้องให้ใครช่วย
ไปวัดก็เขาก็บอกแม่แข็งแรงขึ้นอยู่เป็นร้อยร้อยปีเลย
ครับตอน
<laughs> ก็ดีใจปลื้มใจว่าแม่ได้อยู่กับเรานานๆเงี้ยชีวิตแม่เราเนอะเงินเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่ชีวิตแม่เราหาไม่ได้แล้ว มีคนเดียว
แล้วให้ค่าตอนนี้กับค่าไตตอนนี้ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
ประมาณ 30 ขึ้นนะคะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆคือตอนนี้กิน3ตัวนะคะตอนเช้าก็เกี่ยวกับดวงตาของแม่ตอนวันก็เป็นหัวใจ heart ตอนเย็นก่อนนอนก็เป็น UMI ค่ะ UMI เนี่ยตอบโจทย์เราได้นะคะ
ผู้ที่อายุสูงวัยแบบยาย อายุ 80-90 ถ้าเป็นโรคนี้โรคไต ก็ควรจะทานอาหารนี้เขาดีจริงๆไม่ได้โกหก กินแล้วได้ผล
เดี๋ยวหนูมี
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วก็หายใจคล่องทานอาหารได้นอนหลับดีค่ะ อย่าลืมนะคะอาหารเสริมตัวนี้ดีจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะอร่อยมากค่ะอาหารเสริมตัวนี้
นี่จะเลี่ยม
รีดเรียบเลยอร่อยมาก อย่าลืมนะคะถ้าเป็นโรคไตแล้วก็ไม่ต้องไปฟอกค่ะทานยาของหลวงแล้วก็ทานอาหารเสริมจะดีมากค่ะ